างเข้าไป
ใช่
ในพื้นที่กัมพูชา
ไม่ต่างกันอะไรกับที่ศาลกัมพูชา
ค่ะ
ที่ไม่ยอมฟังพยานหลักฐานเหล่านี้ของเรา
อืม
เราเอาแผ่นฟิล์ม ภาพถ่ายทางอากาศนี้ท้าพิสูจน์ ยืนยันประจักษ์พยานหลักฐานทั้งหมด
ค่ะ
ภาพถ่ายทางอากาศนี้ยืนยันอีก แต่ของกัมพูชาปรากฏเขาใช้ภาพแผนที่เขียนด้วยมือ
เอามาต่อสู้กับเรา
เอามาต่อสู้กับเราเป็นภาพที่ทหารเขมร วาดระบายสีแล้วเขียนด้วยมือ
ค่ะ
ว่าเขตของเขาเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นคุณเดินมาในพื้นที่ตรงนี้มันจึงอยู่ในเขตเขมร
มีคนตั้งข้อสงสัยค่ะอาจารย์การุณว่าทำไมนะวันนั้นคนของพรรคประชาธิปัตย์คุณพนิษฐ์เนี่ยก็ถูกจับเข้าไปเหมือนกันแต่ทำไมพรรคประชาธิปัตย์กลับพูดว่าเราไปยืนอยู่ในบริเวณของกัมพูชา
เอาละอันนี้
อาจารย์วิเคราะห์ว่ายังไงดีคะ
ลึกลับซับซ้อนมากรายการนี้ ลึกลับซับซ้อนมาก
ค่ะ
ถ้าพูดรายละเอียดแล้วนี่นะครับ ใช้เวลาไม่น้อยทีเดียวเอาให้พอเข้าใจก็แล้วกัน
ยาว ค่ะเอาคร่าวๆค่ะพอคลายสงสัยได้บ้าง
เอาให้พอเข้าใจกันแล้วกัน ครับพี่น้อง ได้ภาพรายละเอียดทั้งหมดของภาพแผนที่แล้วนะการเกิดเหตุแล้วนะ
ค่ะ สรุปว่าหลังจากเส้นสีชมพูคือฝั่งนี้นะคะท่านผู้ชมคะฝั่งนี้เป็นต้นไปคือพื้นที่ของประเทศกัมพูชานะคะฝั่งนี้ส่วนฝั่งนี้คือพื้นที่ของประเทศไทยนะคะและโดยที่ตรงบริเวณนี้ซึ่งเป็นศูนย์อพยพกัมพูชาอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยนะคะบริเวณนี้ทั้งหมดตรงนี้เป็นกัมพูชาตรงนี้เป็นประเทศไทยค่ะอาจารย์การุณต่อค่ะ
ครับเอาละ พอถูกจับ แล้วพาไปที่พนมเปญ29 30 31 ก็ปีใหม่กัน
ค่ะ
1 2 ก็ยังหยุดปีใหม่ 3 ตอนแรกนี่นะครับเขาตั้งข้อหา7คนนี้นี่นะครับ ท่านผู้ชมต้อง ตั้งข้อสังเกตให้ดี
ค่ะ
ตั้งข้อหาตอนแรกทั้ง7คนนี้นะครับเขาตั้งข้อหาเหมือนกันหมดเลยครับ2ข้อหา
คือ
1 ข้อหา ข้ามเขตแดน เข้าไปในเขตแดนกัมพูชา
ค่ะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตพูดภาษา ชาวบ้านก็คือว่าข้ามเขตแดนกัมพูชาไปโดยไม่มีวีซ่า
บุกรุก
บุกรุกข้ามไป ข้อหาที่ 1ข้อหาที่2คือข้อหาข้ามเข้าไปในเขตทหาร
ค่ะ ค่ะ เขตทหารด้วย
ข้ามเข้าไป ในก็เขาบอกว่าพื้นที่ชายแดนของกัมพูชาเขตแดนกัมพูชาตลอดแนวทั้งหมด
ค่ะ
ในพื้นที่ตลอดแนว เป็นพื้นที่ทหารทั้งสิ้น
อืม
และเป็นพื้นที่เพื่อความมั่นคงทั้งสิ้น
ค่ะ
เป็นการเข้าไปในพื้นที่ทหารโดยไม่ได้รับอนุญาต
ค่ะ
สองข้อหาทุกคนทั้ง7คนได้รับข้อหา2ข้อหานี้เหมือนกันเป๊ะหมดเลย
เหมือนกันหมด
ตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคม
ค่ะ
30 ธันวา 31 ธันวาวันที่ 1 วันที่ 2 วันหยุดราชการจนกระทั่งวันที่ 3 ธันวาก็ตาม มาโน่นครับ มาเพิ่มข้อหา ให้กับคุณวีระและคุณราตรี
ค่ะ
ในวันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 มกรา
เพิ่มข้อหาว่า
เพิ่มข้อหาคุณวีระคุณราตรีว่า จาก2ข้อหาแล้วนะครับ
ค่ะ
เพิ่มว่า เป็นข้อหาความมั่นคงนั่นคือข้อหาจารกรรม
อืมจารกรรม
ครับ เป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรงของกัมพูชาเพื่อความเป็นอาชญากรรมที่ทำลายความมั่นคงของกัมพูชาของประเทศกัมพูชาราช
ค่ะ จารกรรมอืมค่ะ
กระทำการจารกรรม
ค่ะ
ทางการทหาร
ซึ่งกระทบต่อความมั่นคง
กระทบต่อความมั่นคงของราชอาณาจักรกัมพูชา
ค่ะ
แล้วมีเครื่องมือสื่อสาร นะมีเครื่องมือสื่อสารมีเครื่องมือภาพถ่าย นะ และเครื่องมือบันทึกเสียง
ค่ะ
ที่กัมพูชาไม่อนุญาตให้มี
อืม
นะครับ ทั้งหมดนี้ได้ร่วมกันทำจารกรรมตั้งข้อหา2คนคือคุณวีระกับคุณราตรี
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เป็นคราวเคราะห์
ค่ะ
ของคุณราตรีโดยแท้ เป็นคราวเคราะห์หนักของคุณราตรีโดยแท้เลย ด้วยเหตุที่เนื้อตัวร่างกายคุณวีระไม่มีอะไรที่เป็นพยานหลักฐานเลย
ค่ะที่เขาว่ากล่าวหามานี้เครื่องมือสื่อสารอะไรก็ไม่มี
ที่จะกล่าวหาทั้งหมด คุณวีระจะมีสมุดพกบันทึกประจำตัวเท่านั้น
สมุดกับปากกา
กับปากกาที่บันทึกประจำวันเหมือนสมุดไดอารี่พกเล็กๆอ่ะ
ค่ะ
วันนี้ไปไหนนัดใครไว้วันนั้นไปไหนนัดใครไว้เท่านี้แล้วก็บันทึกเรื่องความจำเพื่อ ป้องกันลืมอยู่ในกระเป๋าเท่านั้นเอง
ค่ะ
กับโทรศัพท์
แล้วกัมพูชาเขาทำยังไงอะคะเพื่อที่จะจับ
ทีนี้ เขาต้องการจะเอาวีระ
ค่ะ
รายการนี้เขาต้องการจะจัดการกับคุณวีระ
ค่ะ
เพราะคุณวีระเนี่ยนะครับ กัมพูชาเขาเคยจับครั้งหนึ่งนั้นนะแต่เขาปล่อยตัวมาโดยเจ้าหน้าที่เขมรด้วยเหตุที่คงจะระดับสูงของกัมพูชาไม่ทราบเรื่อง
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยมาก่อนทัน
อ๋อ เขาในที่นี้นี่หมายถึงเฉพาะกัมพูชาใช่ไหมคะ
กัมพูชาตอนแรก
ค่ะ
ต่อจากนั้นมาเนี่ย กัมพูชาก็สืบประวัติสอบประวัติมา โอ้วีระ สมความคิดคนนี้
นี่เอง
นี่เองที่ทำการตรวจสอบเขตแดนไทยกุมกัมพูชาตลอดแนวตั้งแต่นู่นปราสาทพระวิหาร
ค่ะ
วีระสมความคิดพาพี่น้องร่วมกับพี่น้องขึ้นไปดูไปตรวจสอบหลักเขตจนกระทั่งวีระมาขุดหลักเขตที่เขื่อนห้วยเมคา
ค่ะ
วีระมาขุดหลักเขตที่ปราสาทตาเมือนตุ้ยตาเมือนทมวีระตรวจสอบหลักเขตตลอดแนววีระเข้าไปที่บ้านหนองจานเคยถูกจับแล้วครั้งหนึ่งเคยถูกปล่อยแหมไปปล่อยได้ยังไงต้องจัดการต้องจับกับคนนี้เอาไว้
รอบนี้ก็เลย ทีเด็ดนี่แหละค่ะ
กัมพูชาได้การได้จังหวะต้องการจะจัดการจะจับยังไงได้ทีนี้เพราะตัววีระไม่มีพยานหลักฐานอะไรที่จะจับมัดตัวได้
ค่ะ ค่ะ
คราวเคราะห์คุณราตรีจริงๆคุณพัชชาทีนี้
ค่ะ
ก็เลยเอาคุณราตรี จับคุณราตรีตั้งข้อหามัดไว้กับคุณวีระ
ค่ะ เดี๋ยวนั้นค้างเอาไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะ
ครับ ครับ
ต้องติดตามในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะว่ามาใช้คุณราตรีในการที่จะนำไปสู่การจับคุณวีระได้อย่างไรแต่ว่าพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะ ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะในช่วงนี้ของงดสายแสดงความคิดเห็นนะคะแต่ว่าท่านผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นกับอาจารย์การุณได้ทาง SMS ค่ะที่หมายเลข 4890011 พิมพ์ 13 เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4890011 ค่ะกลับมาพูดคุยกันต่อนะคะค้างไว้ในประเด็นที่ทางกัมพูชาโยงคุณราตรีเข้าไปเพื่อที่จะไปจับคุณวีระยังไงคะอาจารย์คะ
ไม่ใช่ พอจะต้องการจะล็อกตัวคุณวีระ
ค่ะ
ตั้งข้อหาร้ายแรง คือข้อหาจารกรรม
ค่ะ
ข้อหาทำลายความมั่นคงของราชอาณาจักรกัมพูชา ก็โยงไม่ได้จะต้องโยงคุณราตรีเข้ามา
ค่ะ
โดย ให้คุณราตรีเนี่ยนะครับกำหนดตัวละครให้คุณราตรี เป็นเลขาของคุณวีระ
อ๋อ
เพราะ
แล้ว
จากการสอบสวนเนี่ย อัยการกัมพูชาบอกว่า ในศาลนะในศาลพนมเปญ อัยการกัมพูชาบอกว่าจากการสอบสวนแล้ว ได้ความว่า
ค่ะ
คุณราตรีเนี่ยนะครับ เข้ามา ในเขตแดนกัมพูชาครั้งนี้ โดยการนำของนายวีระ และติดตามมากับนายวีระ
ค่ะ
นี่โยง อันนี้มา แล้วโยงจากอันนี้มาก็ไปโยง กล้องถ่ายรูปและก็เทปบันทึกเสียง
ค่ะ
ที่มีอยู่ที่คุณราตรี
ซึ่งอยู่ในโทรศัพท์
อยู่ที่คุณราตรีเป็นกล้องสามารถถ่ายภาพได้
อืม ค่ะ
และสามารถบันทึกเสียงได้ด้วย
อ๋อ
อยู่ที่ตัวคุณราตรี
ค่ะ
ซึ่งคุณราตรีก็ได้มอบให้กับทหารกัมพูชาตอนที่ถูกจับนั่นแหละด้วย เขาก็ให้มอบมามีอะไรบ้างแต่ละคนก็มอบปากกามอบสมุดบันทึกมอบอะไรคุณวีระเองนะ
พกอะไรมาก็หมอบหายไป
ครับมีโทรศัพท์มีอะไรเขาก็ยึดไปหมด ยึดไปหมดนั่นแหละ
ค่ะ
ก็โยงเอาว่าคุณราตรีเนี่ยมีเทปและเทปอันนี้สามารถถ่ายภาพได้ด้วย บอกว่าเป็นเทปและเป็นเครื่องมือสื่อสาร
ค่ะ
และเป็นเครื่องมือที่เป็นกฎหมายกัมพูชาห้ามให้มี ให้ครอบครองไว้
เพราะจะนำมาใช้ในการจารกรรม
เพราะเครื่องมือนี้สามารถกระทำจารกรรมได้ดูมันโยงไปจนได้และได้ใช้เครื่องมือนี้ในการทำจารกรรม
ค่ะ
นี่ข้อกล่าวอ้างของอัยการที่ฟ้องอยู่ในศาลนะครับ
ค่ะ
เท่านั้นแหละก็โยงคุณราตรีเป็นเลขาคุณวีระ
ค่ะ
โยงเครื่องมือสื่อสารที่ว่านี้คือไอ้ตัวเทปบันทึกเสียงกับกล้องถ่ายภาพได้เนี่ยของคุณราตรีที่อยู่จากคุณราตรีเนี่ยว่าเป็นของคุณวีระ
ค่ะ
แล้วก็คุณวีระสั่งให้คุณราตรีเก็บเอาไว้
ในฐานะเลขาส่วนตัว
ในฐานะเลขาเพราะฉะนั้นการทำจารกรรมครั้งนี้ก็คือมีเครื่องมือที่จะอัดเทปได้
ค่ะ
และเครื่องมือที่ถ่ายภาพได้
นั่นแหละ
แค่นั้นเอง โยเป็นคราวเคราะห์จริงๆของคุณราตรีเพราะ
ค่ะ
ทางการกัมพูชาต้องการโยงเพื่อตั้งข้อหาใหญ่ให้กับคุณวีระ เมื่อตั้งข้อหาใหญ่ให้คุณวีระแล้วก็โยงคุณราตรีไว้อย่างนี้จึงจำเป็นจะต้องตั้งข้อหาให้คุณราตรีด้วยว่าข้อหาจารกรรมด้วยไง
ก็จะได้อยู่ด้วยกัน
จะได้อยู่ด้วยกันเลยไม่งั้นล็อกคุณวีระเอาไว้ไม่ได้
ค่ะเพราะว่าไม่ถึง
ใช่ อ้าวผมตั้งคำถามคุณพัชชา
ค่ะ
7 คนนะครับ
ค่ะ
ที่เข้าไป
ค่ะ
ถ้าบอกว่าไอ้เครื่องมือสื่อสารที่ถ่ายภาพได้
ค่ะ
นะครับแล้วที่บันทึกเสียงได้ทั้ง7คนมีหมดทั้ง7คนไหม มีหมดทั้ง7คน
ก็ต้องโดนทั้งหมดสิ
ถูกไหม
ค่ะ
เพราะไอ้โทรศัพท์ที่เขาเก็บไปทุกคนนั่นแหละไอ้โทรศัพท์ทุกเครื่องตรวจสอบปรากฏมันเป็นโทรศัพท์ที่สามารถบันทึกเสียงได้ทั้งหมด
ใช่ถ่ายรูปก็ได้ด้วย
ถ่ายรูปได้ทั้งหมด
อืม
และใช้โทรศัพท์ได้ทั้งหมด
ค่ะ
เล่นนั่นเล่นนี่เล่นเกมต่างๆได้ทั้งหมดทุกเครื่อง
ก็ต้องเป็นเหมือนกันสิ
ใช่สิถ้าตั้งข้อหาแบบประเภทอย่างนี้เนี่ยนะโยงบ้าๆบอๆแบบนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
ตามหลักคนที่เป็นหัวหน้าจารกรรมมันจะต้องเป็นนายพนิษฐ์เพราะเป็นผู้แทนราษฎรมีตำแหน่งทางการเมือง
ใช่ ใหญ่สุดแล้ว <laughs> ค่ะ
นายวีระนี่เป็นประชาชนทั่วไป
ค่ะ
คุณราตรีก็เป็นประชาชนทั่วไป
ในกลุ่มนั้นนี่คือ ใหญ่ที่สุดแล้วมีอำนาจที่สุดแล้ว
ทุกคนเป็นประชาชนทั่วไปทั้ง6คนมีคนเดียวเท่านั้นที่เกี่ยวข้องกับทางการและเกี่ยวข้องทางการไม่พอยังเกี่ยวข้องกับรัฐบาลเป็นผู้แทนราษฎรของรัฐบาลในครั้งนั้นคือพรรคประชาธิปัตย์นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกเพราะฉะนั้นนายพนิษฐ์นี่แหละจะต้องเป็นตัวการเป็นหัวโจกเป็นหัวหน้าตามหลักใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ถูกปล่อยออกมา ค่ะ
เพราะตัวนายพนิษฐ์ก็มีโทรศัพท์สื่อสารได้ แล้วก็มีกล้องถ่ายรูปได้และสามารถบันทึกเสียงได้ถ้าหากจะทำอย่างนั้นก็ไปด้วยกันทำด้วยกันข้อหามันจะต้องนายพนิษฐ์เป็นหัวโจก
ถ่ายรูปได้ ค่ะ
แต่เปล่า
กลับถูกปล่อยตัว
สุดท้ายก็คือประมาณวันที่4 มกรานะครับก็ตั้งข้อหา2คนเท่านั้น
ค่ะ
อีก5คน ไม่ตั้งข้อหา
ค่ะ
ทีนี้ ปรากฏว่า ทางการกัมพูชาก็อนุญาตให้ประกันตัว
ค่ะ
พออนุญาตให้ประกันตัวปรากฏครั้งกันนั้นไป7คนเนี่ยนะครับมีคุณผู้หญิงอยู่2คน
ค่ะ
คนหนึ่งคือคุณราตรี
ค่ะ
อีกคนหนึ่งคือคุณตุ๊กชื่อเล่นแล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะคุณตุ๊ก
อีก5คนนี้เป็นคุณผู้ชาย
ค่ะ
ก็มีคุณวีระคุณพานิชคุณแซมดินคุณตายแน่และก็โชเฟอร์รถของคุณพนิช
อืม อีกคนหนึ่งอืมค่ะ
อีกคนหนึ่ง ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ด้วยเหตุนี้ทางการกัมพูชา ให้ประกันตัวในครั้งนั้นโดยประกันตัวมาอยู่ที่สถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญ
ค่ะ
ด้วยเหตุที่ให้ประกันตัวนี้ทางการกัมพูชาจึงอนุญาตให้ประกันตัวเฉพาะผู้ชาย4คน
แล้วคุณตุ๊กอะคะ
กับผู้หญิง
กับคุณราตรี
คุณตุ๊กเนี่ย
อืม
จะให้ประกันเฉพาะคุณตุ๊ก
ไม่ให้ประกันคุณราตรี
ก็ดูกระไรอยู่เพราะเป็นคุณผู้หญิงทั้งสองคน
ค่ะ
จึงให้ประกันทั้งสองคนออกมา
อ๋อ
คือคุณผู้หญิงสองคน
ค่ะ
คือคุณตุ๊กกับคุณราตรี
คุณตุ๊กและคุณราตรีอืม
และคุณผู้ชาย4คนนำโดยคุณพนิษฐ์คุณแซมดินคุณตายแน่และโชเฟอร์ขับรถคุณพนิษฐ์
ค่ะ อืม
กลายเป็น6คนให้มาอาศัยอยู่ที่สถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญ
ค่ะเว้นคุณวีระ
สำหรับคุณวีระนั้นไม่อนุญาตให้ประกันตัวเพราะเขาต้องการจะล็อกคุณวีระ
อ๋อด้วยข้อหาจารกรรม
มันตั้งข้อหาไว้แล้ว เพิ่มแล้ว
อืม
พวกผม
ค่ะ
คณะพี่น้องคนไทยคณะแนวร่วมของเราคณะเครือข่ายของเราจึงมีความเห็นว่าควรเข้าไปเยี่ยมพี่น้องเราที่พนมเปญ
ค่ะ ค่ะตอนนั้นคุณการุณเข้าไปให้ความช่วยเหลือยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
ยังเลย พูดตอนนี้ยังพวกเรายังไม่ได้เริ่มเลย
ยังเลย ค่ะยังถูกจับอยู่
พว กเขายังถูกจับอยู่